เจริญธรรมเพื่อนสหธรรมิก เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันหนึ่งวันนี้คือชีวิตวันที่เรามีสิทธิ์จะใช้สอย วันวานผันผ่านไม่หันคอยวันพรุ่งก็ล่องลอยเหมือนสายลม ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์ทั้งหลายต้องทิ้งไว้ให้ปวงชนแม้ร่างตนเขายังนำไปเผาไฟ อัญเชิญพระสูตรว่าด้วยมงคลสูตรมาจากคัมภีร์ขุททกนิกายขุททกปาฐะและสุตตนิบาต ตามแนวทางพระเถระครูบาอาจารย์ได้กล่าวไว้ โดยหัวข้อมังคลัตถทีปนีเป็นต้น วันนี้มาถึงหัวข้อมงคลข้อที่ 36 อโสกัง จิตไม่เศร้าโศก ความโศกก็ย่อมมีแก่บุคคลผู้มีกาม บุคคลผู้ไม่โศก ก็เท่ากับว่าบุคคลนั้นไม่มีกาม กามมโตชายเตโสโก กามโตชายเตพยัง กามโตวิปมุตตสะนัตถิโสโกกุโตพยัง ความโศกย่อมเกิดแต่กาม ภัยต้องเกิดย่อมเกิดจากกาม ความโศกย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้พ้นแล้วจากกาม ภัยจะมีแต่ที่ไหน เกี่ยวเนื่องกันนะ ความโศก อันจะพึงเกิดขึ้นได้แก่โทสะ แล้วก็มีโทมนัสเวทนา เกิดขึ้นมา แล้วก็ทำให้จิตใจของบุคคลผู้มีความโศกท่วมทับนี้ หรือใจที่มี โทสะ มีโทมนัสเกิดขึ้น ก็เป็นทุกข์โดยสภาวะ เรียกว่าใจนี้ทุกข์ ตัวทุกข์ก็เวทนานั้นก็เป็นทุกข์กับทุกข์ ตัวโทสะเนี่ยนะก็เป็นสังขารทุกข์ สังขารทุกข์ ทุกข์ประจำสังขาร ย่อมมีแก่บุคคลผู้มีกาม จริงๆก็มีหลากหลาย เปมโตก็มีกามโตก็มีนะ ตัณหายะก็มี ในคาถาเหล่านี้มันจะมีเกี่ยวเนื่องกับสภาวะ ทั้งหมดจะเป็นตัณหาก็ดี จะเป็นความรักก็ดี เป็นกามก็ดี ล้วนแล้วคือสภาวะที่เรียกว่าโลภะ รูปติติโลโภ ธรรมชาติใด ย่อมโลภ ธรรมชาตินั้นชื่อว่าโลโภ โลภ ถ้าเราแปลในฐานะเราเป็นชาวพุทธพุทธบริษัท เราฟังธรรมมาเยอะความโลภก็ไม่ต้องมีใครบอกใช่ไหม ชัดเจน ความโลภ แต่โดย ฐานะบางอย่างบางสิ่งเนี่ยเราจะเข้าใจไม่หมด เช่น ถ้า เขาเอาของมาให้ หรือว่ามีของที่จะได้สิ่งต่างๆมามาก ถ้าบอกว่า อยากมีความต้องการเกิดขึ้นในสิ่งนั้นๆวัตถุนั้นๆนะ มีข้าวมีขนมสดขนมแห้ง เงินทองเงินคำกำแก้วต่างๆเอามาให้เกิดความอยาก ครอบได้อยากครอบงำอยากจับต้องอยาก ครอบครองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เราก็เรียก สิ่งนี้ว่าความโลภไหม ไม่เรียกนะบางทีแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นโลภนะ เราก็คิดว่าเราควรจะได้นั่นแหละ เราก็เข้าใจว่าเราควรจะได้ด้วยแสวงหามา แต่ถ้าหากว่าต้องการมากเกินไป เช่นว่าเขาให้ได้อยากได้5ได้มา5แล้วก็อยากได้10เพิ่มขึ้นได้เป็นแสนเป็นล้าน เกินความต้องการเรียกว่าโลภอย่างนี้ก็มีนะ แต่บางคนบางท่านก็ไปตีเอาสภาวะนี้แหละที่มันมากเนี่ยที่ว่าโลภ เรียกว่าโลภมาก โลภมากแต่ลาภอาจจะไม่หายก็ได้นะ ลาภจะหายไม่หายก็อีกทีหนึ่ง ลาภได้มีก็ได้ แต่โดยสภาวะแล้วเนี่ย ว่าโดยสภาวะธรรมนี้แม้จะมีนิดนิดหน่อยถูกต้องตามธรรม สิ่งที่เราต้องการจะได้มาเนี่ย ก็ชื่อว่าโลภเหมือนกันความอยากแม้เกิดขึ้นแม้แต่เล็กน้อยเท่าฝุ่นธุลี ก็ชื่อว่าความอยากมันก็เป็นโลภะทั้งนั้น เดี๋ยวบอกว่าแม้ จะไม่เรียกว่าโลภมากนะ ก็เป็นความโลภเหมือนกัน ความต้องการ เกิดขึ้นทุกวัน วันไหนไม่มีความโลภมีไหมโยมนุช มีไหม โอ้โยมนุชนี่เห็นความโลภนะแสดงว่าเห็นนะ แต่ถ้าเราเป็นตัวเดียวกันเนี่ยนะ จะเห็นองค์ทีละขณะได้ไหมหรือเห็นเป็นพักๆเห็นเป็นชั่วครู่ นะประเดี๋ยวประดาวยังไงก็แล้วแต่ถ้าได้สังเกตจิตใจของตัวเองว่าเรามีความปรารถนามีความต้องการอยู่ ก็แสดงว่าเรามีความโลภอยู่ แล้วมียังไงมีความโลภแล้วก็เป็นเหตุแห่งโศกไง ให้รู้ว่าถ้าบุคคลใดใครก็ตามมีความโลภเกิดขึ้นในจิตใจก็แสดงว่าความโศกย่อมเกิดกับเขาแน่นอน มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ แต่มันเกิดไม่พร้อมกันระหว่างความโลภ กับความโศก มันเกิดไม่พร้อมกันแต่ความโศกนี้มีความโลภนี้เป็นปัจจัย คือ ตัณหาก็ดีความรักก็ดี กามก็ดี เป็นปัจจัยแก่ ความโศกดังคาถาที่ยกมาจาก คัมภีร์ขุททกนิกายธรรมบทนั้น บุคคลที่ไม่โศกก็คือบุคคลที่ไม่มีความโลภ ก็จะมีหัวข้อว่าเอ้างั้นพระอนาคามีท่านก็ไม่มีความโศกนะ เพราะโทสะท่านไม่มี แม้แต่เล็กน้อยมีใครมาด่ามาว่าท่านก็จะเฉย เหมือนหลวงพ่อเฉยนั่นนะแม้เป็นโยมเองก็จะเฉยนะไม่ตบไม่โต้ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ไม่เคยมีความคิดจะไปเบียดเบียนใคร แม้กระทั่งพระโสดาบันเองถูกเขาด่า เขาว่าเขาทำร้ายท่านคิดจะฆ่าใครไหม ไม่คิด คิดจะด่าคืนไหม ก็ไม่ด่าคืนนะ พระโสดาบันไม่ทำกรรมมาบทแล้ว กรรมมาบท ไม่ทำแล้ว ไม่ผิดศีลห้าแล้ว แน่นอนนะเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยนะไม่ใช่จะเพราะว่าไม่อยากทำเพราะว่า กลัวเกรง บุคคลอื่นไม่ใช่เห็นบาปในตนที่จะเกิดขึ้นมาก็ไม่ทำบาป โดยมรรคท่านตัดขาดได้หมดความโกรธจะเกิดขึ้นขนาดไหนก็ไม่มีความคิดจะไปเบียดเบียนสัตว์อื่นถึงขั้นทำชีวิต ให้ขาดตกไป หรือ ความโลภจะมีอยู่ก็ไม่คิดจะไปทำอะไรให้เก็บทรัพย์สินสมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตนโดยมิชอบ ไม่คิดความโลภจะมีก็ไม่เกิดขึ้นที่จะอันทำให้ ท่านเนี่ยประพฤติผิดกาเม ไม่มี ความโลภความโกรธจะเกิดขึ้นก็ไม่ทำให้ท่านจะพูดโกหก พูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ พูดคำหยาบด่าบุคคลอื่นไม่มี นะ แล้วก็กิเลสที่จะเป็นเหตุให้ท่าน ดื่มสุราไม่มีเลย ไม่มีนะตั้งแต่เป็นพระโสดาบันนะก็จะไม่กินเหล้าโยม นะฉะนั้นนะพ่อค้าขายเหล้าก็จะขาดรายได้ไปนะ <laughs> บริษัท <laughs> เพราะว่าท่านไม่ดื่มอย่างนี้ ก็พูดถึงว่า ถ้าอนาคามีเนี่ยท่านก็ไม่มีความโศกเหมือนกัน แต่ในมงคลข้อนี้ท่านก็มุ่งหมายเอา พระอรหันต์นะ เพราะเกี่ยวเนื่องกับคำว่า พุทธัสสโลกธรรมมิหิจิตตังยัสสนกัมปติจิตของบุคคลใดถูกโลกกระทำกระทบแล้ว ไม่เศร้าโศก มันเกี่ยวเนื่องถูกโลกกระทำกระทบแล้วไม่เศร้าโศกนี่นะ ไม่หวั่นไหวไม่ใช่ไม่เศร้าโศกไม่หวั่นไหว เขาไม่หวั่นไหวนั้นคือเกี่ยวเนื่องกับคำว่าไม่โศกตรงนี้ด้วย เป็นเนื้อความเดียวกัน นั่นในมงคลข้อนี้ให้รู้ว่ามงคลหัวข้อ36นี่ก็มุ่งเอาจิตของพระอรหันต์นะไม่โศก พระอนาคามีก็ยังไม่เข้าในฐานะนี้ นะพูดถึงในส่วนของประเภทที่เรียกว่า ดัด เอาเรื่องของ อานุภาพของจิตที่พ้นจากภัยเลย จิตที่ไม่ทุกข์เลยนะ กิริยาจิตเลยนะไม่ทุกข์แล้วนะ ทุกข์ใดๆก็มาครอบงำท่านไม่ได้ เด็ดขาดเลย เป็นจิตที่ เบานะจิตที่โปร่งมากอโสกัง เสนโลยถาเอกคโนวาเตนะนัสมิรติเอวังนินดาปสังสาสุนะสมินชันติปันติตา เปรียบเหมือนว่าภูเขาศิลาเป็นแท่งทึบอันเดียวกันย่อมไม่ สั่นคลอน สถานสะเทือนเพราะลมฉันใด บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่หวั่นไหวเพราะคำนินทาและสรรเสริญฉะนั้น ท่านจะไม่หวั่นไหวนั้นจิตใจท่านก็มั่นคงมาก อย่างเราเนี่ยนะ จะเทียบเห็นคุณอย่างหนึ่งนะ ตอนนี้ยังไม่ได้แบบนั้นแต่ก็รู้ว่า ปฏิปทาที่ดำเนินไปอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อให้จิตถึงระดับนั้นทีเดียวการฝึกให้ทานทุกวันการฝึกรักษาศีลทุกวันก็เพื่อให้จิตใจเราฝึกไป ถึงขั้นเป็นพระอริยะฝึกจิตฝึกใจไปถึงขั้นเป็นพระอรหันต์นะโยม เป้าหมายของชาวพุทธ เป้าหมายของพุทธบริษัทที่ถูกต้องก็คือต้องทำจิตให้เข้าไปหาความ มั่นคง ทำจิตให้เข้าไปถึงมงคลข้อนี้ให้ได้ นี่เป็นเป้าหมายแต่หากว่ายังไม่ถึงก็ทำต่อๆไปอันนี้คือ สิ่งที่ควรพอกพูน นั้นคำว่าอโศกังจิตไม่โศกตรัสเอาจิตของพระอรหันต์ เท่านั้นเลยในมงคลสูตร ไม่มีความเศร้าโศกแม้แต่เล็กน้อยเลยนะไม่มีเลย ต่อมาข้อ37เวลาเหลืออยู่โอ้อ้าวเวลาหมดแล้วนี่นะ โยมก็ไม่บอกเลยนะ นิ่งเงียบไปหมด อาจารย์ก็บอกว่าไม่ร้อน อาจารย์ไม่ร้อนวันนี้ไม่ร้อนแดดก็ไม่ออก อากาศดีนะเทศสักหน่อยก็ได้เพิ่มไปหน่อยก็ได้นะ ข้อ37ขึ้นไว้ก่อนก็ได้นะโยมนะ ขึ้นไว้ก่อนก็ได้ วิระชัง วิระชังข้อ37จิตที่ปราศจากกิเลส เป็นดุจธุลี วิ ปราศจาก ระชังแปลว่าธุลี จิตเนี้ยไม่มีธุลี ธุลีเป็นอุปมา อุปไมยคือกิเลสที่ถูกเปรียบด้วยธุลี ถ้าบอกว่าจิตใจของเรา สิ่งใดก็แล้วแต่ ที่มันเปื้อนไปด้วยฝุ่น เราเรียกว่าสิ่งนั้นไม่สะอาดใช่ไหม มีบ้านก็ต้องปัดกวาดเช็ดถูเพราะว่าถ้าธุลีมันเยอะเดินแล้วมันสากเท้าเดินไปเป็นรอยเท้า บ้านไหนเดินมันรอยเท้าก็จะตำหนิใครโยม บ้านไหนเดินไปแล้วคนเห็นเป็นรอยเท้าก็ตำหนิใคร ก็ตำหนิเจ้าของบ้านนั่นแหละไม่ดูไม่แลนะ <laughs> แม่บ้านก็โดนก่อนแหละ โอ้ดูจะไม่ถูเลยเนี่ย ขยันเหลือเกินนะ ไม่ถูบ้านถูช่องเลยเนี่ยเป็นรอยเดินคายกากเลยนะ ภาษาเก่าใช่ไหมคายกากเลยนะก็คือเดินแล้วมันสากเท้า มันก็บอกด้วยว่าไม่อยากจะเดินไม่อยากจะเหยียบมันมีความแปดเปื้อนผ้าผืนไหนก็แล้วแต่เปื้อนด้วย ฝุ่นละอองผ้านั้นก็ชื่อว่าผ้ามีธุลีบ้านที่มีฝุ่นก็ชื่อว่าบ้านมีธุลี รถคันไหนมีฝุ่น ไม่ล้างไม่ปัดไม่กวาดเอามือไปขีดตรงกระจกเป็นรอยแล้วนะล้างเสียบ้าง <laughs> ล้างบ้างนะ รถคันนั้นจั่วสะอาดไหมไม่สะอาดก็มีฝุ่นติดเต็ม ลามมาถึงวัดอีกศาลาหลังไหนไม่ปัดไม่กวาดไม่เช็ดไม่ถูเป็นไรเดินมาเนี่ยโยมก็โอ้เปื้อนนะนี่อาจารย์ไม่ถูเลยนะ สามเณรไม่ถูเลยนะ ก็ มีธุลี ห้องน้ำที่ไม่ขัดไม่ถูไม่ดูไม่แล เสนาสนะต่างๆที่ไม่ปัดไม่ถูไม่ดูไม่แลก็มีธุลี สกปรกชั้นใดก็ดีนะ มีอาจจะมีมากมายแก้วมลทินอัญมณีอะไรต่างๆหมดเลย ทุกอย่างที่ไปเปื้อนด้วยธุลีมันก็หม่นหมอง ชั้นใดก็ดีจิตใจก็เหมือนกันเมื่อมีกิเลส มันก็ไม่สดใส หม่นหมองมีมลทิน กิเลสเป็นดังธุลีที่มาเปื้อนใจมาฉาบที่ใจมาเปื้อนที่ใจมาเกาะที่ใจทำให้ใจนี้ไม่ ใสสะอาดไม่ใสกระจ่างเป็นมลทิน นะ แต่ว่าจะพูดอย่างไรให้เวลาเหมาะสมกันก็ต้องตามเวลา ขึ้นเอาไว้ก่อนนะขึ้นเอาไว้ก่อน วันต่อมาก็จะมากล่าวในหัวข้อข้อนี้แหละ วันนี้เพราะว่าเวลาก็จะจัดเตรียมของอะไรต่างๆก็ใช้ระยะเวลาบิณฑบาตมาก็ดวงอาทิตย์ขึ้นช้าพระก็นึกว่ายังเช้าอยู่ นะที่ไหนเดินช้าด้วยนะโยมก็ใส่บาตรเยอะ นะกว่าจะจัดของอีกโยมก็ ระยะเวลาไปแล้วนะเวลาก็ไปตามเวลาแต่การเทศก็ต้องให้ลงกับเวลา ถ้าเกินเวลาไปโยมก็จะลำบากอีกนะหิวข้าวไม่ใช่ไร นะโยมก็จะหิวนะทำงานก็จะช้า รายได้ก็จะน้อยนะเพราะว่าอะไรก็ต้องทำมาหากินนะ ทำมาหากินตามเวลาบางคนก็เป็นพ่อค้าแม่ขาย ก็ต้องไปขาย นั่นก็สูญเสียรายได้ได้แต่นะอย่างไรเสียได้ธรรมะไปแล้ว ก็มีค่ามากมาย ได้ใช้สอยเวลาที่มีอยู่ตรงนี้แหละให้เป็นประโยชน์นะสูงสุดเกี่ยวกับเรื่องการสั่งสมอัธยาศัยวันนี้อนุโมทนานะกับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ประกาศวันอุโบสถด้วยวันนี้วันอุโบสถ15ค่ำเดือนยี่ อุโบสถที่4แห่งฤดูหนาวล่วงมาแล้ว3อุโบสถยังไม่มาอีก4องค์แสดงธรรม วันนี้พระอาจารย์มหาอมรชัยนะ โดยหน้าที่พระเถระ แต่องค์แสดงปฏิโมกข์ประจำวันนี้นะตอนช่วงเย็น 14-16 นาฬิกาก็พระยุทธนายโสธโร องค์เชื้อเชิญก็ พระมหาโต้ง พระมหาโต้งพระมหาอนุสรณ์สันตกายโยเชื้อเชิญ เป็น อาเชสกะภิกษุ ครูบาอาจารย์รูปในหลายรูปวันนี้มีทั้งหมดนั่นดูใน บอร์ดแล้วก็ทั้งหมด14นะพระ12เณร2รูปในอุปจาระวัด ครูบาอาจารย์ก็มาวันต่อๆไปก็จะนิมนต์ท่านขึ้นแสดงธรรมกล่าวธรรมตามโอกาสแต่ตอนนี้ นะไม่มีท่านใดประสงค์พระเถระก็ทำหน้าที่ กล่าวธรรมไปตามลำดับ อาจารย์พิเชษฐ์ท่านก็มาแล้ว มาทำหน้าที่ เถระครูบาอาจารย์ อันนี้ดูที่วัดด้านในนู้นนะ ในป่ามหกนีนะที่ใหม่ แล้วก็ทำหนังสือ เป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นตัวอย่างในการศึกษาเราเรียนนะเป็นผู้ใคร่เรียนมากนะศึกษาเราเรียนเรียนภาษาพม่าเรียนภาษาบาลีไม่ขาด ชีวิตท่านก็จะมีเรื่องการปฏิบัติแล้วก็การเรียนการสอนนี่แหละ อารมณ์ของท่านก็อยู่อย่างนี้เท่าที่สนทนาแล้วก็ได้อยู่คุกคีกัน แล้วก็พระเถระมหา อดิพงษ์ยนาธิโรก็ยังสอนอยู่มหาโต้ง อนุสรณ์สัตตกายโยก็ยังสอนอยู่สองห้อง ส่วนห้องปฏิโมกข์ก็มีพระมาเรียนเพิ่ม หนึ่งรูปนะและพระรูปเก่าก็กลับมาแล้วเดี๋ยวก็คงจะไล่ใกล้ได้เปิดหลังจากวันอุโบสถแล้ว เปิดเรียนปฏิโมกข์ อันนี้สมควรแก่เวลาเนาะประกาศบุญกุศลให้กับญาติโยมอนุโมทนาทุกประการ สำหรับการ หมุนบ่งล้อธรรมจักรณวัดป่าเทพจักรพันธ์แห่งนี้ให้หมุนไป โดยกิจของพระเจ้าประสงค์แล้วก็ญาติโยมมีส่วนสนับสนุนศึกษาเราเรียน ในส่วนของปัจจัยสี่แล้วก็ได้ฟังคำสอนและน้อมไปปฏิบัติ ในจิตในใจทุกคนก็ชื่อว่ามี ธรรมะในใจทุกท่าน ช่วยกันทำหน้าที่ของตนของตนไปศาสนาก็ชื่อว่ายังอยู่ในใจของเราตราบเท่าที่เรายัง มีลมหายใจ ตราบเท่าที่เรายัง มีพละกำลังมีศรัทธาเรี่ยวแรง จะศึกษาปฏิบัติไปก็บุญกุศลที่เราได้ทำนี้ก็จะหนุน เนื่อง ทำให้ชีวิตของเราเจริญ ใน หน้าที่การงานในหน้าที่ของเราแล้วก็เจริญในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่าน ด้วยอานุภาพของรัตนตรัยปกปักรักษาท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมนำตนให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์คือพระนิพพาน จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จโดยทุกท่านทุกประการเทอญ อิดังโน ญาตีนางโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย จงมีความสุขเถิด อิมัง ปุญญภาคัง สัพพสัตตานัง เดมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอแบ่งส่วนบุญนี้ ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยทั่วกันเทอญ สาธุ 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 ต่อไปรับพรจากพระสงฆ์ นิมนต์พระสงฆ์กล่าวธรรม สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีดีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีริสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังบาลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ